ให้ให้พี่เปียกพูดก่อนคำนิยามของคำว่า bootleg
อ่ะ
คืออะไร
อ่างานอนิเมะเนี่ยพี่ไม่ได้เล่นมา
อ่า ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าของแท้มันมีแบบนี้หรือเปล่า
เออ
แต่ด้วยที่ว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ย คือมันเป็นป้ายไวโอ๊กซึ่งก็ไม่แท้
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วทีเนี้ยมันมันตั้งใจทำเหมือนของแท้อย่างเงี้ย อ่าถ้าเราตีเราก็ตีเป็นงานงานปลอม เราไม่ได้แบบว่าซื้อเสื้ออ่าซื้อเสื้อปลอมในราคาเสื้อแท้
แล้วแล้วอย่างนี้สรุปยังไงควร ควรไหมควรจะ ซื้อไหมเล่นไหมขายไหม
ฝากฝากเรื่องหนึ่ง
ครับ
พ่อค้าฝากร้านค้าแล้วกัน
Action!
ไอ้คำว่ารุ่นใหญ่เนี่ย มันสำหรับให้คนอื่นเรียก
Everything by New สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะนิวอยู่ที่ ร้าน Master เปียกนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยประเด็นแบบ เดือดเดือดร้อนร้อนมีสาระนะฮะ เพื่อให้กับเพื่อนๆทุกคน คนที่กำลังเข้ามาหรือกำลังมาศึกษาหรือกำลังค้าขายนะฮะ เกี่ยวกับพวกเสื้อวินเทจเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เปียกกันเลยฮะ สวัสดีครับพี่เปียก
ดีครับ
กลับมารอบรอบที่สอง
ติดใจติดใจ
ติดใจติดใจเพราะว่าผลตอบรับเพื่อนๆน้องๆเขาบอกว่าโอ้โหได้มาคุยกับอาจารย์
เขาไม่เกลียดพี่นะไม่เกลียดพี่นะ
ไม่มีใครมาเกลียดพี่
อ่าโอเคไม่หรอกเราก็อยากแค่พูดไปก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆฟังกันเท่านั้นแหละไม่ได้มีอะไรไม่อยากไปอะไรหรอก
อ่าฮะ ครับ ฮะ ไม่ได้พาดพิง
ไม่ได้พาดพิงเราอยากจะแชร์ประสบการณ์ หรือว่าข้อมูลต่างๆที่เรารู้ก็อยากจะแชร์น้องๆฟัง
ครับ
ประมาณนั้นแค่นั้นเลย
ใช่เพราะว่าสิ่งที่แชร์ไปครั้งก่อนก็คือถือว่าเป็นเนื้อหาสาระความรู้ที่ที่ทุกคนบอก สุดยอด
ก็เก่งนะนิวเก่งนะแบบว่าถ่ายไปเยอะนะแต่ว่าตัดต่อยี่สิบนาทีก็ยังแบบเออยังดูเยอะยังดูเยอะ
ทำไมอ่ะ ก็รวบไง
เออรวบเลย
ไว้วันนั้นคลิปเราถ่ายไปเกือบชั่วโมงหนึ่งพี่แต่รวบนี่คือเหลือประมาณยี่สิบ
เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงเหมือนกัน ตัดต่อเก่งตัดต่อเก่งตัดต่อเก่ง
ตัดสุดฤทธิ์
ยินดีต้อนรับเลย
เพราะว่ามันมีบางตอนมีบางช่วงของในคลิปที่ครั้งก่อนอ่ะนิวตัดออก
อืมอืม
มันเยอะมันล้นเกิน
อ่า อ่า
ก็เลย
มาขอซ้ำมาขอเติมเติมอีกหน่อยได้ได้ยินดีครับยินดี
มาขอซ้ำหน่อย ซึ่งวันนี้เรานิวก็อยากจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเสื้อของ bootleg
อืมได้
เสื้อ fake
เฟกอ่ะ
อะไรประมาณนี้แหละเพราะว่าตอนนี้โอ้โหมันระบาดเหลือเกิน
อ่า เยอะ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 
เยอะเกินเหตุก็เลยอยากจะมา ฝากถึงแบบ
อ่าได้ได้ได้
น้องๆเพื่อนๆหน่อย
ได้ได้ได้ยินดียินดีก็เดี๋ยวเราก็มาคุยกันเรื่อง อ่าเรื่องเสื้อปลอมเสื้อ bootleg อะไรยังไง
อ่าฮะ ครับ
ควรจะเล่นแบบไหนควรจะเล่นหรือไม่เล่นดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแล้วกัน อ่า คำว่า อ่า bootleg กับ fake หรือของปลอมก๊อปปี้เนี่ยมันก็ต่างกันนะก็ มุมมองของผมแล้วกันนะมุมมองของฝรั่งด้วยนะ ทั่วโลกเขาก็จะใช้คำว่า bootleg bootleg หมายความว่าเสื้อที่สร้างขึ้นมาเองโดยไม่ขออนุญาตจากลิขสิทธิ์
อืมอืม
แต่สร้างลายแต่ว่าไม่ได้ทำลายเหมือนกับของแท้ที่เขามีอยู่แล้ว
ครับ
นะอย่างนี้เราเรียกว่าเสื้อ bootleg นะงานเถื่อนนั่นเองนะทำเองขายเอง ไอ้คำว่าเสื้อปลอมเสื้อปลอมคือเสื้อที่ทำมาก๊อปปี้ลายที่เขามีอยู่แล้วนะ เหมือนเป๊ะ แต่ผ้าอาจจะไม่เหมือนหรือจะพยายาม หาผ้ามาให้มันเหมือนของแท้ของเก่าเขาอะไรเงี้ยนั่นนั่นคือก๊อปปี้นะอย่างนั้นคือ ของปลอมนะ ไม่นะ fake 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 คือปลอมเลยนะ
Fake คือปลอมเลย
fake คือปลอมเลยนะ
แต่ bootleg ก็คือออกแบบมาใหม่เอางานเถื่อน
อ่างานเถื่อน คืองานเถื่อนนะฝรั่งฝรั่งก็ใช้คำว่า bootleg นะเขาไม่ได้ใช้ว่าก๊อปปี้นะ
อ๋อ ครับ
ถ้าก๊อปปี้ก็คือเขาก็จะใช้คำว่า fake
เออเออ
อ่าหรือก๊อปปี้หรือ fake อะไรอย่างนี้นี่เองประมาณนี้ประมาณนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะ
เออ
fake อ่าของปลอมกับของ bootleg อ่าบางคนตีว่าเป็นงานปลอมอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่มุมมอง
เออ เออ
มุมมองคนตัวผมเนี่ยผมไม่เรียกงาน bootleg ว่าปลอมนะครับ
เพื่อเพื่อให้เห็นภาพ
อ่า
ยกยกยกตัวอย่างเสื้อ
อ่าอย่างผมใส่เนี่ยอย่างที่ผมใส่เนี่ยเดี๋ยวโปรดิจี้นะโปรดิโปรดิจี้
อุ้ยอุ้ยเหรอเหรอเหรอ นี่คือ อ่าฮะ
อ่าตัวนี้ก็เป็น bootleg นะครับเป็นงาน bootleg
ครับ
นะครับลายนี้ นะ bootleg อ่ะผมให้ดู bootleg ก่อน
เออเออโอเค
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าแบบไหน
เออเออ
น่าเล่นกว่ากันหรือไม่เล่นเลย <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแล้วแต่แล้วแต่ว่ามุมมองใครมุมมองมุมมองมัน
โอ้ โอเค
นะ อย่างนี้
นี่คือ
อ่าอย่างนี้ก็คือนี่ คือ อันนี้ผมก็ตีเป็น bootleg นะครับเป็น bootleg ซึ่ง
ครับ
เนี่ยลายหลัง นะก็คือ ไม่เหมือนลายที่ลิขสิทธิ์หรือค่ายค่ายต้นสังกัดออกมาไม่เหมือน คือทำขึ้นมาเองออกแบบออกมาเองแบบนี้
โอเค
อย่างนี้ก็ตีเป็น bootleg นะครับก็ตรงยุคตรงยุคที่สำคัญคือมันตรงยุคเก้าสิบ
อ๋อต้องยก ส่วนใหญ่พี่ bootleg ส่วนใหญ่จะเป็นอะไร Made in ยู เอส เอ หรือยุโรป
อ่าเสื้อพวกนี้มันไปทัวร์ทั่วโลกวงวงเฮดเฮดระดับเฮดเฮดแบบ
อืม
Iron Maiden Metallica Guns N' Roses ไอวงหัวหัวเนี่ยเขาไปทัวร์ทั่วโลกดังนั้นไปทัวร์ประเทศอ่าฝั่งยุโรปเนี้ยก็จะมีเสื้ออังกฤษเสื้อยี่ห้อต่างๆที่ไม่ใช่เสื้ออเมริกาที่เราคุ้นคุ้นตากันหลายป้ายนะ
ฮะ อ่าอ่าอา
ก็ ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องป้ายเท่าไหร่
อ๋อ
เราไม่ค่อยสนใจเพราะว่าพวกป้ายยุโรปเนี่ยมันบางมากมันคือเหมือนกับแบบว่าใช้ใช้เสื้อที่แบบถูกๆมาทำ
ครับ
ก็เลยจะมาตรฐานจะไม่เหมือนฝั่งอเมริกาเขา
อ๋อ
มันทรงมันก็จะย้วยๆผ้ามันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาจริงๆก็คือผ้ามันก็ไม่ได้ว่าดีเดออะไรเท่าไหร่ มันเป็นผ้าร้อยนะแต่ว่ามันผ้าร้อยที่แบบว่า
อืมอืม
บางๆ soft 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 มากอะย้วยแบบว่าซักทียิ่งถ้าเอาไปซักอบแห้งเนี่ยเจอความร้อนไปนี่ย้วยย้วยมากๆไปให้ก็ดูราคาทำไม
ครับ ก็เผื่อเผื่อใครสนใจ
โอเค
เผื่อใครสนใจลายเพราะว่าจริงๆ
ขายเลยใช่ไหม
เออบางครั้ง bootleg bootleg นี่คือบอกตรงๆว่าบางทีลายมันสวยกว่า
บาง
official เนอะ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่อันนี้อันนี้แล้วแต่ว่าซึ่งซึ่งเราอ่ะเราก็คิดว่าคือ
อ๋อแล้วแต่
Line Official เนี่ย
อือฮึ
มันเขาทำมาเยอะนะเขาทำมาเยอะมากแล้วก็ ขายทั่วโลกเนี่ยคือใครๆก็มีใครๆก็ได้เห็นนึกออกไหมแต่แบบนี้
เออ ไม่เคย
อ่ะอ่ะลองดูอันนี้อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่มุมมองนะ
แล้ว
ไม่มีปัญหาเราไม่ได้ติดใจอะไรโอเคไง
อ่ะสนใจก็มาได้เลย ผมถือให้
นี่ตัวหนึ่งนี่ก็เป็น bootleg นะครับเป็น Sex Pistols เขาเป็นวงพังอังกฤษอยู่แล้วนะเสื้อเขาก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาตัวฝั่งอังกฤษฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็จะใช้เสื้อพวกอังกฤษพวกยุโรป
อุ้ยนี่ อ๋อ อ่าอ่า ฮะ อ๋อ
ประมาณนี้เนี่ยอ่ะนิวนิวโชว์หน่อยโชว์หน่อยประมาณนี้นี่เป็น bootleg นะครับ bootleg
เออแต่ลายมันสวยเนาะ
อ่ะสวย
สวยลายมันสวยนะ
นี่พวกนี้คือ bootleg พวกนี้ราคาตัวนี้มันก็ถีบไป หมื่นกว่าบาทเขาก็เล่นกันหมื่นกว่าบาทซึ่งซึ่งมันเป็นวงที่
เออแต่ตัวนี้ก็
ที่นิยมเป็นวงที่นิยมอะไรวงไหนที่นิยมเนี่ยมันมันแพงอยู่แล้วมันปกติอ่ะอันนี้คุ้นๆเลยดีกว่าเอาไว้เห็นภาพเลยว่า
อ๋อ
bootleg เป็นไง อ่ะให้ดูตัวนี้
อันนี้อะไรอะแล็บที
อ่าเป็น Rep Tee
หู
Rep Tee ทั้งหมดนะ
ย
Rep Tee ทั้งหมดที่ขายขายกันแพงๆตัวสี่ห้าหมื่นแปดหมื่นแสนอะไรนะ
แม่เจ้า
เป็น bootleg ทั้งหมดนะครับอันนี้ผมบอกได้เลย
อ๋อ
bootleg เนี่ยก็จะมีป้ายป้ายนั่นเขาเลยนะปานามา made in Panama made in Tahiti made in Dominican อะไรพวกนี้นะเป็น bootleg ทั้งหมดนะครับ
มันไม่โฟกัส
พวกนี้นะครับ
โอ้อ๋อแปลว่าแล็บที
Rep Tee พวกนี้คือ
bootleg บท
bootleg ทั้งหมดนะครับถ้าลิขสิทธิ์มันจะมีปั๊มหมดเลยปั๊ม
อ่าฮะฮะ
ค่ายต้นสังกัดเขาอะไรพวกเนี้ย
ราคา คุณ
ได้ได้แล้วแต่แล้วแต่นะ
คุณราคานี่ ไม่เบา
ซึ่งมันหายาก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 จริงเพราะเสื้อพวกนี้ด้วยที่ว่ามันเป็นเสื้อยุโรปเนี่ย
อ๋อปัญหายาก ฮะ
คุณภาพมันไม่ค่อยดีแล้วมันมันก็เลยจะจะจะเขาเรียกอะไร
อุ้ย
เสีย
ครับ
เสียเสื่อมเสียอะไรไปฉีกขาดอะไรไปเยอะนะ
ไม่แต่ว่าเนื้อผ้าก็ถือก็ดีนะตัวเนี้ย
อันนี้มันสภาพดีไง
เออสภาพดี
<laughs> อันนี้ตัวนี้มันสภาพดีมันก็เลยดูดูดีไงแต่จริงๆอ่ะที่ผมเจอมาส่วนใหญ่จะเป็นผ้าแบบ
อ๋อ
fade fade บางๆมีรูเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยนะผ้ามันจะไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเราซื้อสภาพใหม่ๆมาเนี่ยก็เราดูแลรักษาเป็นแล้วทีนี้เราก็จะไว้ใส่ได้นาน
ฮะฮะ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยประมาณเนี่ยเหมือนกัน feel มันประมาณนี้
โอเคเพราะอย่างอย่างคลิปที่แล้วอะนิวไปที่สวน ร้านร้านน้าคนหนึ่ง
อืม
แล้วลูกน้องเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าการดูหมอนรองคอ
อ่ะ
ถ้าเป็นยุโรปก็จะเป็นแนวตั้ง
ได้
อ่ะถูกว่า
ใช่
อันนี้นี่
<laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นไปฝั่งอเมริกาเขาจะเป็นแนวนอนอ่ะ
แนวนอนอันนี้คือเป็นทฤษฎีแบบที่ดูแบบ bootleg แท้ใช่ไหม
อ่ามันเป็นมันเป็นมาตรฐานของเสื้ออเมริกาเขาเลย
อ๋ออเมริกากับยุโรป
เสื้ออเมริกาเสื้ออเมริกานี่คือทุกแบรนด์นะ
แนวนอน
แนวนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแปดศูนย์
ถ้าเป็น ครับ
เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์แนวนอนทั้งหมด
แนวนอนโอเคแต่ถ้าเป็น
ใช่
bootleg ยุโรปก็จะเป็นแนวตั้งเกือบทั้งหมด
ใช่ด้วย
อ๋อ ข้างล่ะ
อ่ายุโรปเนี่ยก็มันจะมีข้าง
เออแต่ตัวนี้ไม่มี
ข้างเดิมก็มีนะไม่มีข้าง
ก็มีอ๋อเหรอ
ก็มี แต่อเมริกาจะไม่มีข้างเลย
อ๋อ
ถ้าเป็นเสื้ออเมริกาเนี่ยจะไม่มีตะเข็บข้างเลยครับ นี่ตวงนี่ตวงตัวนี้ก็เป็นทูแพ็ค
ต่อไปต่อไป
นะเนี่ยการสกรีนอะไรมันก็ไม่ว่าดีอะไรมากมายหรอก
อ๋อ
เนี่ยมันจะแตกเห็นไหม
ฮะ โอเค
มันมันถึงมันบ่งบอกถึงยุค เก้าสิบ อะไรของเขาอะตรงยุค
อ่ะอันนี้ก็คือป้ายยุโรปเหรอ
อ่านดูป้ายอ่าน
อ๋อ make in
ไตติ
ไตติแต่แต่อันนี้ก็
อ่าเนี่ยก็ประมาณนี้
อันนี้เหมือนเหมือนผ่านผ่านผ่านการใช้งานมาเยอะ
อ่านี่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 คือผ้ามันดำยังดำอยู่นะแต่ว่าด้วยที่ว่าสกรีนมันอะสกรีนมันน่าจะแบบว่าเปื่อย
ใช่ไหม ครับ ตลาย อืม
มันหนาสกรีนมันหนาไงเหมือนตัวเนี้ยสกรีนมันจะหนาหนาหน่อยพอซักพออะไรไปมันก็จะลอกๆไม่มีค่าผมคือผมเนี่ยผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าจะให้ซื้อเสื้อแพงๆเนี่ยผมจะเน้นไม่มีข้างมากกว่า
อ่ะอันนี้ก็ไม่มีข้าง หมอนรองคอเป็นแนวตั้ง แล้วเราดูอะไรอีกที่เป็นแบบ Bootleg ที่ได้แบบคุณภาพพี่
อ่า bootleg ก็ ก็จะเป็นลายอะคือลายที่มันไม่มี ในอ่าในของลิขสิทธิ์เขาอยู่แล้ว
อ่ะแล้วตัวนี้คืออะไรอะพี่
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัว
ดูตัวนี้เลยอะ
อ่ะนี่นี่
อุ้ย
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้สวยนะทำไมไซส์
อ่าตัวนี้ก็ ไหนๆพูดถึงเรื่อง bootleg อ่ะก็ต้องเอางานตัวป้ายนี้มามาคุยด้วย
ดาบแดงเหรอ
อ่าตัวนี้เป็นดาบแดงตัวนี้เป็น วี หนึ่ง ดาบแดงรุ่นแรกนะ
อืม
อันนี้จะเป็นงานมา bootleg ของเม็กซิโกเขา
สองร้อยห้าสิบเค
นะก็จะเป็นงาน bootleg ของฝั่งเม็กซิโกเขา จริงๆอ่ะไอ้ป้ายดาบแดงอ่ะมันไม่ได้แพงแพงทุกแพงทุกตัวนะมันไม่ได้แพงทุกตัวมันแพงเฉพาะวงแล้วแต่วงว่าเขาเอาวงไหนไปทำ ถ้าวงไหนอยู่ในกระแสหรือวงไหนที่เขานิยมมากๆเนี่ย ก็มันก็จะค่อนข้างสูงก็เลือกเล่นตามกำลังไปแต่ถามว่าสวยไหมสวยแน่นอนนะสวยจริงนะตัวจริงถ้าเป็นป้ายดาบแดงของงานเม็กซิโกสวยจริง
สกรีนก็ก็ถือว่าก็
นะ ตรงยุคแน่นอนตรงยุคเก้าสิบ
สสกรีนจม อ่ะใครใครสนใจตัวนี้ก็ inbox
<laughs> ตัวนี้ แล้วก็มีในเนี้ย
inbox มามาถามได้นะ
อ่ะ อ่ะมีมีตัวนี้ตัวนี้เป็นงาน bootleg อีกตัวหนึ่ง นะตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ ตัวนี้เป็นผ้าสเวตนะผมผมแค่จะยกตัวอย่างไอ้ ป้ายมาให้ดูกัน
อืม
แบรนด์ของเขานะเนี่ยนิว
อุ๊ยสวยอ่ะครับสวย
<laughs> โถ่มันดูตัวนี้ดูตัวนี้ไม่ยอมวางเลยนะ
โอ้สวยแต่อุ้ยแต่ไม่ไหวอ่ะขอวาง
ไม่ยอมวางเลย
ราคาไม่ราคาไม่รอด
ไม่รอดนะเออ
ไปโอ้ยราราคาขนลุก
นี่นี่นี่มันจะมีอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งซึ่งน่าเล่นมากนะเป็นอีกแบรนด์ที่น่าเล่นนี่คือแบรนด์นี้
อ่า ครับ
Empire Empire นะเป็นป้ายตัวนี้นะมันเขาจะทำทั้งเสื้อยืดและเป็นสเวตนะครับก็ลายก็
เอ็มไพมันคือคืออะไรพี่ ฮะ
สวยเนี่ยดูหน้าหลัง ก็ต้องยุค เก้าสิบ เหมือนกันนะแล้วเขาก็ไม่ไม่ทำตามแบบลายของแท้ก็นะเขาเป็นงานออกแบบลายของเขาเองเป็นแบรนด์ของเขาเนี่ยเขาจะปั๊มแบรนด์เขาเลยนะ
ครับ
ว่า Empire มีป้ายด้วยมีป้าย Empire ด้วย
โอ้แต่ป้ายก็เจือจาง
<laughs> อาจารย์แต่บางทีเขาก็เอาเสื้อซื้อเสื้อใหม่มาทำ
อ่าอ่า
อ่าอย่างบางทีเอามาก็เอาป้ายฝรั่งเศส made in Italy made in Spain นะสามสี่สามสี่ยี่ห้อนะเอามาทำ เสื้อ
อ่า
Bootleg
โอเคแล้วก็เพลินไปซื้อมา
ตัวนี้
<laughs> ตัวนี้ยังไงบ้างอ่ะตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็น bootleg แหละ เป็น bootleg แต่ว่าปี
ครับ
สองพัน ต้นๆ หรือว่า สองพัน
อ๋อ
สองพัน อะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
เออเออเพราะว่า
เคยเห็นแวบๆอยู่เคยเห็นผ่านตาอยู่อ่ะ
โอเคแบบ แต่ป้ายแบบนี้มันก็คือเป็น
ยุโรปยุโรปเนี่ยป้ายยุโรปมันจะเป็นเงี้ยซักไม่กี่ทีมันก็จะเหลือแต่ใยเพราะว่ามันเป็นผ้าบางๆสกรีนไว้ที่ใยเองซักแป๊บเดียวก็ละลายหมดแล้ว
ยุโรปชัวร์ แต่ลายนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่เห็นไม่เห็นหายากหายากอยู่
แต่แต่ส่วนใหญ่ไอ้ถ้าเป็น ยู เอส มันจะเป็นหัวกะโหลก
ก็ถ้าเป็นลายลิขสิทธิ์เขาอ่ะก็ก็จะมีลายของเขาที่เราเห็นเห็นกันนะตามเฟซตามอะไรที่พ่อค้าเขาขายป้ายใจเอ็นป้ายบอกคุ้มอะไรพวกเนี้ย
ใช่ไหม
ซึ่งพวกนี้ไม่มี
แต่ก็แต่ว่าโอเคใช่ไหม
โอเคนี่สวยสวย
อ่ะเดี๋ยวใส่เบื่อแล้วจะขายนะ
สวยสวย
อ่ะ เดี๋ยวมาถึงเสื้อเสื้อเฟก
ปลอมอ่ะ
เสื้อเฟกก็คือหมายความว่าปลอม
ปลอมเลย
เผอิญเผอิญขออนุญาต
ได้ได้ได้
ไปซื้อมา
ได้ได้
<laughs> นี่ค่ะ
อ่าลิซ่าลายลิซ่าเลยใช่ไหมอ่าก็นี้เขารีเมคมาหน่อยเขารีเมคเขารีเมค
คิส คิส รีเมครีเมคคิสโลเซ่
อ่ากิโลเซ่
<laughs> ยังไงบ้างพี่
คือจะบอกงี้คือถ้าเราเราเราน้องๆที่แบบว่ากำลังซื้อน้อยอ่า ซื้อเสื้อปลอมมาใส่ซึ่งเราก็ไม่ได้มองเป็นเป็นภาพลบอะไรไม่ได้มองอะไรไม่ดีอะไรก็ก็ก็ไม่เป็นไร
อ่า อืม
เล่นตามกำลังไปก่อนแต่ถ้าประเด็นที่จะพูดคือซื้อเสื้อปลอมในราคาเสื้อปลอม
อืม
โอเค
โอ้ยอันนี้ สามสามร้อยห้าสิบ
อ่ะเราไม่ได้แบบว่าซื้อเสื้ออ่าซื้อเสื้อปลอมในราคาเสื้อแท้อ่าอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ
เออ
โดนโดนหลอกอ่ะโดนหลอกอ่ะขายของปลอมมาแพงๆซื้อมาสี่ห้าพัน
โดนหลอก เออเออ
ปลอมอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย หาข้อมูลดีๆนะเราเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าเราเริ่มเล่นใหม่ๆเริ่มซื้อเสื้อมาใส่ใหม่ๆเนี่ยหาซื้อ อ่าร้านร้านค้าที่ อ่าใหญ่ๆหน่อยก็ได้เพื่อเพื่อความมั่นใจเวลามีปัญหาปั๊บเราสามารถเคลมคืนได้อะไรเงี้ยซึ่งร้านใหญ่เขาจะไม่มีปัญหาเรื่องคืนเลยไปซื้อแบบถูกๆเจอคือเราอะต้องหาข้อมูลก่อนเรารู้อะไรนี้ของแท้เท่าไหร่
ครับ อื่นกว่ากว่า
อ่ะ อ่ะหมื่นกว่าบาทของแท้หมื่นกว่าบาทใครๆก็รู้แต่เราไปเจอแบบว่าพันห้าสองพันห้า เราไม่ควรซื้อถูกไหม
ตีบอกไว้ก่อน
ตีตีปลอมไปเลยเนี่ยเราอย่าโลภนะไอ้คำว่าไอ้คำว่าคือตกควายอ่ะราคาตกควายอ่ะเรียกว่าราคาตกควายอ่ะไม่มีนะในยุคนี้ไม่มีแล้วนะทุกคนมีโซเชียล
เออเออ อ๋อ ความหมายเด็กคนเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ตกควายคืออะไรพี่
ตกควายคือขายปิดราคาขายแบบโง่ๆนึกออกไหมนี่ภาษาพ่อค้าเขา
อ๋อ
ขายแบบตกควายขายแบบโง่ๆเสื้อตัวละห้าหมื่นเอามาขายสองพัน
แต่จริงๆแล้วมัน
อย่างนี้เรียกตกควาย
โอเคถ้าสมมติว่าเป็นของแท้ถ้าตกควายก็ถือว่าอ๋อไม่มีใช่ไหม
ไม่มี นิวก็มีโทรศัพท์พี่ก็มีโทรศัพท์พ่อค้ายิ่งมันยิ่งมีเลย
อ๋อก็ต้องเช็คก่อน
มันยิ่งรู้รู้หาข้อมูลเลยนึกออกไหมเขารู้อยู่แล้วมันไม่มีนะมันไม่มีจริงนะราคาตกตกควายนะอย่าโลภเราเล่นเราเราอย่าโลภเรารู้อยู่แล้วว่าเสื้อตัวละหมื่นเราไปเจอพันห้าพันหนึ่งเงี้ย
ตกควาย เออตีปอบไปก่อน
ตีปลอมไปเลยนะมันไม่มีแน่นอนเออแต่ว่าเจอหมื่นหนึ่งขายหกพันห้าแปดพันอ่ะเนี่ยเริ่ม คิดนิดนึงอ่ะดูนี่ดูดูหน่อยดูหน่อยเช็คหน่อยว่ามันมันแท้ไม่แท้ไงดูร้านเขาด้วย ร้านเขาโอเคไหม
อ่าอ่า
อ่าซื้อแล้วถ้าเกิดปลอมมีปัญหาอะไรเงี้ยนะสามารถเคลมได้ไหมอะไรเงี้ย
เคออก แบบนี้ล่ะเป็นยังไงบ้าง
อ่าอันเนี้ยตอนเนี้ยตอนนี้มีน้องๆร้านค้าหลายร้านที่แบบว่าเริ่มหาทางออก
เออเออ ครับ
ขายไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากจะสร้าง
สร้างสร้างอ่าฮะ
เสื้อขึ้นมาเองสกรีนเองออกแบบลายของเราเอง
อ๋อ
เอามาขายแบบว่าห้าสิบตัวเซตนี้ร้อยตัวเซตนี้ห้าสิบตัวเซตนี้สามสิบตัวบางคนก็มีวิธีขายแบบกูทำยี่สิบตัว limited มีแค่นี้ยี่สิบตัวเพื่อเป็นการ up ราคาเป็นจากที่เคยขายอยู่พันกว่าบาทอาจจะขาย สามสิบตัวนี้ตัวละ สองพัน มีแค่สามสิบตัวอะไรประมาณนี้
แล้วแบบนี้เรียกว่าเป็นงานแบบ fake หรือ bootleg
อย่างนี้ผมเรียก bootleg ในมุมมองผมนะในมุมมองผม
ก็คือ โอเค อ๋อโอเคคือคือแบบแบบหรือแบบนี้ก็คือถือว่าเป็นงาน
นี่ก็เป็น bootleg
Bootleg
นะเป็นซึ่งคือของแท้เขาไม่มีอยู่แล้วอ่ะหรือหรือว่ามีอันนี้ผม
ครับ
คือคือเราไม่แน่ใจนะอันนี้มันมันคนละสายกับสายงานอนิเมะ
ไม่ สายการ์ตูน
งานอนิเมะเนี่ยพี่ไม่ได้เล่นมา
อ่า ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าของแท้มันมีแบบนี้หรือเปล่าด้วยที่ว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ย คือมันเป็นป้ายไวโอ๊กซึ่งก็ไม่แท้
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วทีเนี้ยมันมันตั้งใจทำเหมือนของแท้อย่างเงี้ย อ่าถ้าเราตีเราก็ตีเป็นงานงานปลอม
<laughs> ควร ควรไหมควรจะซื้อไหมเล่นไหมขายไหมหรือยังไงดี
อืมก็ก็ ก็โดยรวมที่ที่พูดมาทั้งหมดที่เราสองคนสื่อออกไปเนี่ย
อ่าฮะ
ฟังคิดวิเคราะห์แยกแยะดูนะว่าเราควรจะเล่นไหมอยากจะบอกว่าเล่นตามกำลังของเราไปเล่นได้หมดแหละซื้อได้หมดสำคัญแค่ว่าไอ้ของซื้อของปลอมในราคาแท้อะไรเงี้ยไอเนี้ย อันนี้ก็ อย่าหาทำ
โอเค
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ฝากฝากเรื่องหนึ่ง
ครับ
พ่อค้าฝากร้านค้าแล้วกัน คือณตอนเนี้ย ร้านค้าร้านค้าเสื้อเนี่ยเข้ามา เปิดขายกันเยอะทั้งออนไลน์ทั้งหน้าร้านขายกันเยอะมาก แต่ปัญหาคือขายไม่ค่อยดี
อืมอืม
นึกออกไหมเราขายกันไม่ค่อยดีอยู่แล้วทุกวันเนี่ยยอมรับสภาพว่าขายกันไม่ค่อยดีอยู่แล้วเพราะร้านค้ามันเยอะ เยอะมากนะแต่ว่าคนซื้อมันน้อย ดังนั้นเราอ่ะขายของอ่ะขายด้วยความซื่อสัตย์ เราอย่าไปหลอกเขา ได้ข่าวมาไม่กี่วันก็แบบว่าไปหลอกขายที่แบบว่าคนมีตัง เริ่มเข้าวงการอยากซื้อเสื้อผ้าวินเทจมาใส่เข้ามาคนแรกเจอปั้งของปลอมเข้าไปเนี่ย สี่หมื่นสองหมื่นห้าหมื่น ช็อตไหมคือรู้รู้สึกว่าวงการนี้แบบว่าปลอมอะไม่มีปลอมอะไรเงี้ยมันทำให้สังคมวินเทจ
จอด อ่าฮะ
เรา ไม่น่าเข้ามาอะไรเงี้ยมันน่ากลัว
ครับ
ซึ่งถ้าเราไปไปหลอกขายเขาบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยทุกคนปากต่อปากคุยคุยกันไปแบบเอออะไรเงี้ยทำให้เรายิ่งยิ่งขายยากขึ้น ดังนั้นเราช่วยช่วยกันนะร้านค้าพยายามไม่ใช่พยายามห้ามเลยดีกว่าอย่าดีกว่าอย่าไปหลอกขายใครนะขายด้วยความซื่อสัตย์ขายของปลอมเราขายราคาปลอมบอกลูกค้าไปเลยเขารับได้น้องๆเขาซื้อตัวห้าร้อยพันเขาซื้อ บอกเขาไปตรงๆอย่าไปหลอกเขา นึกออกไหม
โอเค
ก็ฝากไว้ร้านค้าเท่านี้ คือเห็น บางทีเห็นนะเห็นเห็นตามไลฟ์สดตามอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าร้านใหม่ๆน้องๆใหม่ๆอ่ะแบบเริ่มมาขายเริ่มมาอะไรเนี่ยเริ่มใช้คำพูดที่แบบว่าโหมึงมึงรุ่นใหญ่มากเลยเนี่ย เราเห็นแบบเฮ้ยทำไมต้องขนาดนั้นอ่ะทำไมเราเราขายของมาเราก็ไม่เคยขนาดนั้นนะทำไมต้องแบบว่าอยากจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นอะไรเงี้ยไอ้คำว่ารุ่นใหญ่เนี่ย มันสำหรับให้คนอื่นเรียกนะไม่นะไม่ได้ว่าเราเรียกตัวเอง
เรียกตัวเองอ๋อ
นะงั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป step by step ค่อยๆเป็นเรื่อยๆทุกคนยอมรับเราแหละนะสักวันหนึ่งก็ช่วงนี้ขายของยากก็สู้ๆอดทนอดทนเราต้องอดทนเราต้องไปแบบซื่อสัตย์
เออเออ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะมั่นคงนะอย่าไปไปแบบว่ากระโดดแบบ
ครับ
ปงปังปงปังเงี้ยแป๊บเดียวนะ
ในแง่ของพ่อค้า
พ่อค้าพ่อค้า
และในแง่ของ ลูกค้ากับคนซื้อล่ะยังไงบ้าง
คนซื้อเนี่ยก็หารายละเอียดดีๆนะค่อยๆค่อยๆ
ฮะ
search หาข้อมูลดีๆแบบอย่างเช่นเช็คเช็คเช็คราคาเสื้อแต่ละร้านมันมีราคากลางเชื่อผมได้ว่ามันมีราคากลางประมาณบวกลบราคาบวกลบเนี่ยตามสภาพตามไซส์ พอเข้าใจใช่ไหมอ่าไซส์อ่าอกยี่สิบ
อืมอืม
กับอกยี่สิบสี่ อกยี่สิบสี่แพงแพงกว่าเยอะ
ยี่สิบสี่ก็คือเอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล คือไซส์ใหญ่เนี่ยทุกทุกวันนี้มันจะเป็นสาย street อันนี้เราก็ต้องหาข้อมูลด้วย
ครับ
ทำการบ้าน
อืมอืมอืม
ไซส์ยี่สิบสี่กับไซส์ยี่สิบไซส์ยี่สิบขายไม่ได้นะปัจจุบันนี้ขายไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องยี่สิบสามยี่สิบสี่ขึ้นไปอ่าถึงจะมีราคาจะ
ต้อง ยี่สิบสามยี่สิบสี่โอเค
peak เลย
อ๋อ
ไซส์ยี่สิบอาจจะห้าพันแต่พอเป็นยี่สิบสี่ปั๊บเนี่ยโดดไปหมื่นกว่าเลยนะมันโดดงั้นเราถ้าเรารู้ข้อมูลตรงเนี้ยก็ ดีดีกับตัวเราเองค่อยๆหาข้อมูลนะเสื้อตัวนี้ลายนี้ร้านนี้ขายเท่าไหร่ร้านนี้ขายหมื่นร้านนี้ขายเก้าพันร้านนี้ขายแปดพันห้าอ่ะมันจะเหลื่อมกันไม่เยอะเหลื่อมกันไม่เยอะก็คือเหลื่อมกันก็เพราะว่าสภาพแล้วก็ไซส์อะไรประมาณนี้รู้ราคาแล้ว
โอเค ฮะ ครับ
ทีนี้เราไปเจอถูกๆเราก็รู้แล้วปลอมปลอมแล้วเริ่มรู้ว่าพอปลอมปั๊บปลอมก็ไปหยิบดูนะแต่แต่คิดในใจนะไม่ต้องไปคุยกับเขานะ
เออ
ไม่ต้องไปพูดอะไรกับเขาแค่หยิบดูหยิบมาดูว่าเอ้ยตัวนี้มันปลอมอ่ะปลอมยังไงว่าภาพเป็นอย่างนี้อ๋อสกรีนเป็นอย่างนี้ เรียนรู้ไปเรียนรู้ไป
ถามเลยไม่ได้เหรอ <laughs> ถามเลยไม่ได้เหรอ
ถามไม่ได้ถามไม่ได้ได้อ่า
อ๋อ
ถามพ่อค้าที่เราสนิทก็ได้ ถามพ่อค้าแต่ร้านไหนที่เราซื้อประจำเนี่ย
<laughs> เออเออ
อ่าร้านไหนที่เราซื้อประจำหรือซื้อเขาบ่อยๆเนี่ยเราก็ถามพี่นี่มันแท้ยังไงมันต่างยังไงเนี่ยเวลาเสื้ออยู่ในมือเนี่ยมันอธิบายได้ง่าย
ฮะ
ผมจึงไม่ค่อยอธิบายตามตามตามคลิปอะไรแบบนี้เพราะมันอธิบายด้วยคำพูดมันยาก มันต้องอธิบายกันด้วยเนี่ยยืนกันต่อหน้าเนี่ยจับผ้าจับสกรีนอะไรเงี้ยให้ฟังอย่างเงี้ยมันมันเข้าใจง่าย
อืมอืม โหวันนี้พี่เปียกได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง bootleg แล้วก็ fake ทางเลยฮะ
เนี่ยก็เป็นมุมมองของเรานะเป็นมุมมองของเราบางคนอาจจะมองว่า
เออ
bootleg คือเสื้อปลอมปลอมตรงยุคอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรแล้วแต่ว่ามุมมองใครคิดยังไง
อ่านะถ้าสมมติว่าใครสนใจที่อยากจะแวะเวียนมาที่
ก็
มาสเตอร์เปียก
ยินดีต้อนรับพระรามแปด
คือยังไงบ้างไหนช่วยฝากพิกัด
ไอจี ดีกว่า ไอ จี ดีกว่าเข้าไป
เออ
ไอ จี นี่เลยมาสเตอร์เปียกตามนี้เลยนี่
อ่าฮะ
นี่ ไอ จี นี่เลยนะแวะมาทักทายพูดคุยกันก็ได้ไม่เป็นไร
โดย แต่ไงต้องนัดก่อนใช่ปะ
ต้องโทรอ่ะต้องโทรมานัดต้องส่งข้อความส่งทักข้อความมาว่าจะเข้ามาประมาณนี้วันนี้กี่โมงอะไรเงี้ยก็นัดได้เพราะร้านผมจะเปิดปิดไม่เป็นเวลา
ต้องโทรนัด เป็นพวกแนวเสื้อตอนนี้คือยังไงเหมือนเดิมแปดสิบเยอะสุด
ก็ร้านผมก็จะเป็นเสื้อแปดศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็มีแฟชั่นบ้างอะไรเงี้ยผมก็ชอบแต่งตัวเหมือนกันแล้วก็
อ่าฮะ
สายแฟชั่นเหมือนกัน
เนอะราคาราคาเป็นมิตร
ราคาเป็นมิตรเป็นมิตรแน่นอน
ต่อได้
<laughs> มิตรภาพนะไม่ใช่มิจฉาชีพ
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณพี่เปียกมากเลยนะครับ
<laughs> ยินดียินดีครับยินดีครับ
ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจก็แวะมาได้นะฮะที่นี่ที่ Master เปียกนะครับแล้วก็ไงถ้าสมมติว่าคลิปหน้านิวจะพาไปที่ไหนจะไปดูตลาดนัดจะไปเปิดกระสอบหรือไปคุยกับใครนะฮะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเสื้อวินเทจฮะต้องติดตามอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้ว